สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมวันนี้พงษ์อยู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับวันนี้ตามสัญญานะครับจะพาเพื่อนๆนะครับผม มารีวิวอาคาร C นะครับซึ่งมีรถรับส่งไฟฟ้า 100% นะครับหรือว่าจะเป็นรถสองแถวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้พงษ์จะ นั่งรถไฟฟ้านะครับซึ่งมี2สายครับ A กับ B เนาะถ้า A ก็จะผ่านศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับแล้วก็เข้าไปลานจอดรถนะครับแล้วก็ออกไปแจ้งวัฒนะซอย 7 แล้วก็ม้วนเข้าตรงศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะอาคาร B นะครับวันนี้พงจะนำรถขึ้นไปจอดอาคาร D นะครับซึ่ง2ชั่วโมงชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ20 บาทนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นเอารถนะเอารถขึ้นไปจอดแล้วก็ลงมา รอรถนะครับนู่นนะครับน่าจะเป็นรถสาย A นะครับที่วิ่งเข้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคารดีนะครับซึ่งเป็นลานจอดรถนะครับผมซึ่งจะพาไปเที่ยวอาคาร C นะครับซึ่งเป็นอาคารประหยัดพลังงานนะครับสูงประมาณ 11 ชั้นนะครับ รวมกับ ชั้นใต้ดินลานจอดรถด้วยนะครับซึ่งก็มีหน่วยงานเกือบ 12 หน่วยงานนะครับ ก็เช่น กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมท่องเที่ยวประมาณนี้นะครับผมมี 12 หน่วยงานเดี๋ยวพาเข้าไปชมว่า มีความหรูหราสวยยังไงกันบ้างเดี๋ยวเอารถขึ้นไปจอดกันครับเพื่อนๆ นี่ทีก็ไม่ค่อยเยอะนะ
เข้าลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ่ายสวนสวยๆอยู่
ครับ
ใช่สวนนี่สวยมากเลย ตัดทุกอาทิตย์อ่ะ
อ่า
ยาวหน่อยก็ฉีดน้ำเข้าไปอาทิตย์เดียวตัดอีกแล้ว
ครับ อืมตรงกลางบัสเลนอย่างนี้ใช่ไหมช่วงปีใหม่
ใช่ ใช่ปีใหม่มันจะทำเสร็จเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยวิ่ง
ครับ อ๋อวิ่งยาวเลยแล้วก็ลอดอุโมงค์เลยใช่ไหม
ช่องกลาง ตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องติดรถ
ตรงอย่างเดียวเลย ครับ
มันเดี๋ยว เอาลงไม่ได้ไงท่อน้ำประปา
อ๋อครับ
อะไร ตึ้งอย่างเงี้ย นี่มัน ให้พนักให้มันลอยตรงนี้ก็โอเค
นี่บัสสต็อปนะครับต่อไปจะวิ่งเลนกลางเนาะ ครับ
ไปก็เลนกลางสบายเลย ผมคิดว่า สงกรานต์น่าจะ เปิดได้ตอนเนี้ย
ลอดอุโมงค์ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เพราะมันต้องอ้อมตอนนี้ต้องแบ่งกันวิ่งต้องอ้อมไกล
อ้อมไปก่อนใช่ไหม
เออต้องอ้อมไปก่อน
ครับ
ถ้าทำเสร็จก็ปล่อยตรงดิ่งเลยเนี่ย ตึกซีมาอ้อมได้ตึกบีมา
อ๋อครับ
ไปตึกเอ ไปง่าย
กลับมารอก็มารอตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยืนรอตรงนี้เลย
โอเคครับประตู 4ตึก
ทำเสร็จก็ยืนรอ
B เนาะขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องผ่าน ตึก B ก่อนเนาะถ้าเข้ามาก็ตึก B ประตู4เดี๋ยวพงจะพาเลาะข้างๆไปดูอุโมงค์ฝั่งประตู1ที่จะเชื่อม ประตู4แล้วกันเนาะ สำหรับนี้นะครับก็เป็น คืบหน้าการก่อสร้างที่จะเป็นทางเชื่อมไป จากอาคาร B ไปอาคาร C นะครับเพื่อนๆ ถ้ารถมาจาก แจ้งวัฒนะซอย7นะด้านหน้าหรือว่าอาคาร A ก็จะสามารถลอดได้เลย เนาะ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาคาร C ทาง ที่มาจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะซอย7นะครับหรือว่าอาคาร A นะครับก็สามารถลอดอุโมงค์ตรงนี้ได้เลย นะครับ ยังไม่เสร็จบริเวณด้านหน้าฝั่งโน้นก็จะเป็น ทางเชื่อมเข้าอาคาร C นะครับ นี่ฮะก็จะเชื่อมมา เข้ามาบริเวณอาคาร B นะครับยังไม่เสร็จครับเพื่อนๆยังเป็นไซต์งานก่อสร้างสำหรับนี้นะครับทางประตู1นะครับของไซต์งานก่อสร้างนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะให้สามารถ เข้าไปได้นะเข้าไปแลกบัตรไปสอบถามหรือว่าติดต่อการก่อสร้างหน่วยงานตรงนู้นได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานหรือยังสร้างไม่เสร็จนะแต่ก็คิดว่าน่าประมาณสัก6 เดือน6 เดือน 7-8 เดือนประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งของอาคาร C นะครับ